เราจะมากิจกรรมที่ 4 ดูจอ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 ข้างบนนะวันนี้หัวหน้าวิสัยได้มาอยู่หลังๆห้องนะประตูมาแย้มดูนิเทศแบบลอยนิเทศนะครับ <laughs> มาดูกิจกรรมที่ 4 ครับ ชื่อกิจกรรมว่าทำความกระจ่าง ภาษาอังกฤษบอกว่า clarifying unfamiliar คือทำให้มันกระจ่างนะครับเดี๋ยวครูจะเดินไปดูนะให้แต่ละกลุ่มนะครับ ดึงเอาคำศัพท์หรือข้อความในโจทย์ปัญหา เช่นตัวอย่างของครูนี่ สงครามยูเครนรัสเซีย โจทย์ปัญหาของครูทำไมนะรัสเซียจึงทำสงครามกับยูเครนนั่นแหละ พอกิจกรรมที่ 4 นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจหรือทำความกระจ่างในคำศัพท์ที่อยู่ในโจทย์ปัญหา ตัวอย่างของครูโจทย์ปัญหาก็คือทำไมรัสเซียทำสงครามกับยูเครนคำศัพท์ของครูหนึ่งคือคำว่ารัสเซียสองคำว่ายูเครนสามคำว่าสงคราม นี่คือคำศัพท์ของครูตัวอย่างนะดูจอนะครับคราวนี้ของเราจะต้องดึงออกมาให้ได้ เช่นกลุ่มนี้ประเด็นโจทย์ปัญหาก็คืออะไรครับชนรงค์ทำไมรัชกาลที่ 5 จึงเลิกทาสคำศัพท์ที่อยู่ในนั้น หรือข้อความที่เราจะทำความกระจ่างคือคำว่าอะไรคำว่า คำว่ารอห้าพวกเรารู้ยังรอห้าเป็นใคร เห็นไหมยังไม่รู้เพราะนั้นจำเป็นต้องทำความกระจ่างไหมครับจำเป็นเพราะนั้นนักเรียนก็เขียนเลยคำแรกคือรอห้าเห็นไหมจะต้องทำความกระจ่างครับคำที่สองคืออะไรครับคำว่าทาสพวกเรารู้ไหมทาสคืออะไร รู้ไหมทาสคืออะไรครับรู้ไหมคนรับใช้ทาสมีกี่ประเภทรู้ไหมทาสมีกี่ประเภทรู้ไหมครับ เห็นไหมกลุ่มนี้รู้ไหมทาสมีกี่ประเภท ไม่รู้จำเป็นต้องทำความกระจ่างไหมครับจำเป็นเห็นไหมคำที่สองคือทาสคำที่สามมีไหมอันนี้ยกตัวอย่างกลุ่มนี้นะ มีไหมครับในตัวอย่างกระดานคนละอันคำว่าอะไรครับคำที่สามคำว่าอะไร มีไหมมีคำว่าทาสมีคำว่ารอห้าพอไหมเอาสองคำไหมเอาสองคำนะครับ การยกเลิกนี่เอาไหมคำจำกัดความไหมเอาไหมครับคำจำกัดความการยกเลิกอ่ะโอเคนะครับเอาสองคำพอกลุ่มเมื่อกี้อ่ะกลุ่มนี้ล่ะ โจทย์ปัญหาคือ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาชาติ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาชาติ โจทย์ปัญหาคือ อะไร โจทย์ปัญหาคืออะไรครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาชาติ
เป็นโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาอันนั้นประเด็นครับ เอาโจทย์ปัญหาครับ โจทย์ปัญหาว่าไงครับ โจทย์ปัญหาว่าไงครับ กลุ่มนี้ประเด็นก็คือ พระมหากษัตริย์มีบทบาทในการพัฒนาชาติอย่างไรนี่คือประเด็นนักเรียนต้องไปดูใช่ไหมคำศัพท์ที่ต้องค้นคืออะไรครับ คำว่า อะไร มันจะคำว่าเอาคำบทบาทก็ได้บทบาทมันหมายถึงอะไร คำว่ากษัตริย์รู้ยังว่าเป็นใคร นี่แหละคำว่ากษัตริย์คำว่าบทบาทเห็นไหมคำว่าชาติชาติหมายถึงอะไรนั่นแหละไปดูอ้าว กลุ่มอื่นเหมือนกันเมื่อได้เสร็จนักเรียนดูตัวอย่างบนจอครับเห็นไหมไกลเลยดูตัวอย่างบนจอ ของตัวอย่างของครูในคำว่ารัสเซียคำว่ายูเครนคำว่าสงคราม เห็นไหมครูก็ต้องไปค้นว่ารัสเซียเห็นไหมรัสเซีย เป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลกเมืองหลวงชื่อมอสโกก็ดูรายละเอียดตามนั้นทุกคนก็จะเข้าใจยูเครน นะเมืองหลวงชื่อเคียฟ มีเนื้อที่เท่าไหร่ประชากรเท่าไหร่เห็นไหมนั่นคือรายละเอียด พวกเราก็ไปค้นเหมือนกันเหมือนกลุ่มนี้นี่เห็นไหมกลุ่มชัยนรงค์ก็ไปค้นคำว่าธาตุคืออะไรมีกี่ประเภทร5หมายถึงใครเห็นไหมครับ นั่นแหละคือการทำนี่คือการทำกิจกรรมที่4ทำแค่นี้ครับ ทำความกระจ่างในคำศัพท์หรือข้อความที่มันซ่อนอยู่ในโจทย์ปัญหาต้องดึงมาให้ได้นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าการเรียนแบบ problem based learning นะเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนั่นเองเข้าใจนะครับ เข้าใจไหม